นิยายเสียงเรื่อง กับดักหัวใจ คุณหมอตัวร้าย ตอนที่สี่ เขียนและให้เสียงโดย พลับพลึงพลาย เช้าอันสดใส แสงแดดอ่อนๆ ลอดผ่านม่านหน้าต่างภายในห้อง เสียงเรียกเข้าของโทรศัพท์ดังขึ้น ปลุกให้หญิงสาวที่ยังหลับไหล ค่อยๆลืมตาขึ้นมา วันนี้เป็นวันหยุด เธอตั้งใจจะนอนตื่นสาย แต่กลับต้องคว้าโทรศัพท์ขึ้นมากดรับด้วยความสงสัย สวัสดีค่ะ นิชาการมีน้ำเสียงงัวเงียเล็กน้อย สวัสดีค่ะคุณหมอนิ ขอโทษที่ต้องรบกวนแต่เช้า ปลายสายซึ่งเป็นเลขาของผอ.โรงพยาบาลที่นิชาการทำงานพูดอย่างสุภาพนุ่มนวล ไม่เป็นไรค่ะ นิตื่นสายเอง มีเรื่องอะไรเหรอคะ นิชาการตอบ วันนี้บ่ายสอง ผอ.อยากเชิญคุณหมอเข้ามาพบค่ะ บอกว่ามีเรื่องสำคัญ เสียงจากปลายสาย เรื่องอะไรเหรอคะ นิชาการถาม ดิฉันเองก็ไม่ทราบจริงๆค่ะ คำตอบจากปลายสาย เข้าใจแล้วค่ะ งั้นบ่ายสองเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ นิชาการรับคำก่อนกดวางสาย หญิงสาวลุกจากเตียง อาบน้ำแต่งตัวด้วยชุดลำลองสบายๆ แต่ในใจกลับเต็มไปด้วยความสงสัย ผอ.ต้องการคุยเรื่องอะไรกันแน่ ในขณะที่พ่อกับแม่กำลังนั่งทานอาหารเช้าอยู่ในห้องรับแขก กลิ่นข้าวต้มกุ้งหอมกรุ่นลอยอบอวล อ้าว ยายนิ ทำไมตื่นเช้าจังลูก วันนี้วันหยุดไม่ใช่เหรอ ปกติตื่นสายกว่านี้นี่นา ผู้เป็นแม่เอ่ยถามเมื่อเห็นลูกสาว นิชาการยิ้มบางๆ ก่อนจะตอบว่า ก็ว่าจะนอนต่อค่ะ แต่โรงพยาบาลโทรมา บอกว่าผอ.มีเรื่องจะคุยด้วย เลยนอนต่อไม่หลับแล้ว มีปัญหาอะไรหรือเปล่า ผู้เป็นพ่อถามด้วยความห่วงใย ไม่รู้เหมือนกันค่ะพ่อ เดี๋ยวบ่ายนี้ก็รู้เองค่ะ นิชาการตอบ ผู้เป็นแม่ยิ้มอ่อนๆก่อนจะพูดว่า งั้นก็มาทานข้าวต้มก่อนนะลูก วันนี้แม่ลงมือเอง ทำข้าวต้มกุ้งของโปรดลูกเลยนะ หืม หอมมากเลยค่ะแม่ กำลังอยากกินอยู่พอดีเลยค่ะ นิชาการยิ้มสดใส ตั้งแต่ตักข้าวต้มคำแรก บรรยากาศเริ่มเปลี่ยนไป เมื่อผู้เป็นพ่อเอ่ยถามขึ้น เออ ช่วงนี้พ่อไม่เห็นทีเลย งานยุ่งเหรอ ใช่สิ ปกติจะมารับมาส่งบ่อยๆนี่ ผู้เป็นแม่เสริม นิชาการวางช้อนในมือ ก่อนจะพูดเสียงสั่นเล็กน้อย แต่พยายามเข้มแข็งต่อหน้าพ่อกับแม่ นี่ นี่เลิกกับเขาแล้วค่ะ ว่าไงนะ พ่อกับแม่ตกใจแล้วพูดออกมาพร้อมกัน นี่เจอเขาอยู่บนเตียงกับผู้หญิงอีกคน นี่รับไม่ได้ค่ะ นี่เลยขอเลิกกับเขา ขอโทษด้วยนะคะ ที่นี้ไม่ได้บอกพ่อกับแม่ให้เร็วกว่านี้ ไอ้สารเลวนั่น มันกล้าทำแบบนี้กับลูกพ่อได้ยังไง ผู้เป็นพ่อโกรธจัดทันทีที่ได้ยินคำตอบ คุณคะ ใจเย็นก่อนเถอะ ยายนี้ แล้วลูกเป็นยังไง ทำไมไม่บอกพ่อกับแม่ล่ะลูก ผู้เป็นแม่ปลอบโยน นี่ไม่เป็นไรแล้วค่ะ ตอนแรกมันก็เจ็บมาก แต่นี้จะเข้มแข็งขึ้นค่ะ เวลาจะทำให้นิลืมเขาได้เอง นิชาการพูด พลางเดินไปกอดพ่อกับแม่น้ำตาคลอ อีกฟากหนึ่งของโลก วันนี้ทั้งวัน แมทธิวใช้เวลาประชุม สั่งงานหัวหน้าแผนกทุกคนให้ชัดเจน เพราะเขาต้องเดินทางไปประเทศไทยแล้ว แมทธิวเอ่ยปิดประชุม เอาละ ทุกคนเข้าใจงานที่ผมสั่งแล้วนะ ระหว่างที่ผมไม่อยู่ ฝากที่นี่ด้วย พูดจบ แมทธิวก็เดินออกจากห้องประชุม ด้วยท่วงท่ามั่นคง สายตาคมดุจเหยี่ยว ทำให้ใครๆต้องเกรงขาม เจมส์เลขาคนสนิท เดินตามมาอย่างนอบน้อม นายน้อยครับ ตั๋วเครื่องบินพร้อมแล้วครับ ป้าซาร่าเก็บกระเป๋าเรียบร้อย รวมถึงห้องพักที่ไทยก็จัดไว้เรียบร้อยแล้วครับ เรื่องหมอ เจอหรือยัง แมทธิวเอ่ยถาม เจอแล้วครับ เธอคือหลานสาวเพียงคนเดียวของหมอเทวดาคนนั้น และตอนนี้ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลในเครือของเรา ผมส่งประวัติไปทางอีเมลแล้วครับ เจมส์ตอบอย่างนอบน้อม แมทธิวชะงักเล็กน้อย เดี๋ยวนะ เธอ ผู้หญิงอย่างนั้นเหรอ เขาถาม และมีสีหน้าสงสัย ใช่ครับ และต้องบอกเลยว่าประวัติของเธอน่าสนใจมากทีเดียวครับ เจมส์ตอบอย่างนอบน้อม แมทธิวเปิดอีเมล ดูรูปหญิงสาวในไฟล์แนบ ใบหน้าคมแบบสาวแขก ริมฝีปากสีชมพู ดวงตากลมโต และรอยยิ้มที่สะกดสายตาของเขา เขานั่งมองอยู่นานก่อนจะยกยิ้มมุมปาก และพึมพำกับตัวเองว่า แบบนี้สิ ถึงจะคุ้มค่ากับการเดินทาง แล้วเจอกันนะ คุณหมอคนสวย